สวัสดีท่านผู้ชม เป็นไงโชคดีกันบ่มื้อนี่ <laughs> พ่อใหญ่ก็บ่ได้คือเก่าละ 36 เพิ่นให้มาแต่มื้อเลขออกพุ้นเด้ พ่อใหญ่ก็ลงคลิปไปเบิ่งนี่ล่ะ บัดอยู่มาสองสามมื้อหลายมื้อมา เลขดังเขาเจ้า เลขฝันเลขดังเขาเจ้ามาบัด 63 36 คือเก่า หนูพ่อใหญ่ได้ 36 เฒ่าพ่อใหญ่บอก เพิ่นก็ฝันได้หั่นละ 36 แต่มื้อเลขออกพุ้นละ เพิ่นว่าวิ่ง 6 โลดล้านเปอร์เซ็นต์ เพิ่นน่ะว่า เพิ่นได้ให้มา 36 บน 56 ล่าง สองตัวเท่านั้นเพิ่นให้ กันห้ามลงล่างเพิ่นว่า ฮอดมื้อมาว่าเลขทางบ้านพ่อใหญ่เลขดังขายเครื่องเดียว <laughs> ว่าเครื่องเดียวบ่มัก ผมมักแต่ พ่อใหญ่มักแต่จำหมด <laughs> สิมาคือกักเครื่องเดียวใจขาดตายโลด <laughs> บ่มัก เฮ็ดหยังมันเต็มที่ให้มันสุดขีด ข้างๆ ค่าเครื่องเดียวนี่บ่เอาพ่อใหญ่ <laughs> เอาสิไปถามเพิ่นให้อีก พ่อใหญ่ฝันแม่นหั่น โอ้ เดี๋ยวมาฝันบ่ได้ตรงกับเพิ่นเนาะ เลขก็ไปได้ตรงเลขดังกัน เพิ่นบอกพ่อใหญ่แต่มื้อต่องวดมื้อเด้ พ่อใหญ่ก็เลยลงให้เบิ่งนี่ล่ะ เอา ผู้อยากได้ก็ เดี๋ยวสิไปตามมาให้อีก หาเพิ่นแม่นอีกคือเก่า <laughs> โอ้ เฒ่านี่เก่งอยู่ ลาวเป็นคนมีธรรมอยู่ ลาวนอนอยู่นาผู้เดียว เมียลาวตาย ช่วงเขาลาวก็เข้าสองสามงวดสี่งวดพุ้นละ แต่ว่าเข้าเรื่อยๆ มันบ่ถืกกะเข้ามาเรื่อยๆ กัน ปีหนึ่งถืกดุ พอตามลาวอยู่พ่อใหญ่นี่ <laughs> ให้พี่น้องกันนี่ละ เอา จึงคุยกันใหม่ เอาซ้ำนี่ละ <laughs> เดี๋ยวตามมาให้ผู้ใดโชคดีแน่นอน